เมื่อก่อนก็คิดว่าเออดำก็ดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ความสามารถเข้าสู้ ถึงไม่อยากเชื่อนะ ฉันเจอนิติพลทำให้คนคล้ำกลับใจอ่ะ
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
สวยเสีย เปรี้ยระเบิด
น้ำแกง
สงกรานต์ราดน้ำหน่อยสงกรานต์ราดน้ำหน่อย
เดี๋ยวพี่หยุดเลยทำอะไรเนี่ย
ทำไม ราดน้ำสงกรานต์ไง
สงกรานต์มันเลยไปตั้งนานแล้ว
สงกรานต์ไหล
โอ้ไหลยังรู้จักแต่น้ำร้อนยังไม่รู้จักมาสาดได้ยังไงไม่ได้
นี่จะได้ไม่มีเชื้อโรคไงน้ำร้อนฆ่าเชื้อแล้ว
อุ้ยไม่เป็นไรอุ้ยดีเหมือนกันจะได้ขาวไว้ไม่เอาพี่มากไปแล้ว
อ้าวงั้นราดเลย
เอ้ยเล่นอะไรกันคะพี่จิ้มพี่จอย
วางเลย
อ้าวน้องเอ๊ะ
ค่ะ
สงกรานต์ไปไหนมาคะ
ก็ไปส่งน้ำพระกับคุณแม่ค่ะ
เราไม่ได้เล่นสงกรานต์เหรอ กลัวขาวแล้วสิ
พี่จิ้ม
พี่ไม่กลัวเลยเพราะว่าพี่เล่นสงกรานต์ทั้งวันเลยเพราะว่าพี่ดำอยู่แล้วพี่ไม่กลัวเลย
ใช่เพราะเขามีสีดำเป็นสีพื้นอยู่แล้วจริงไหมคะน้องเอ๊ะ
พี่จิ้ม
คะ
ครั้งที่สองแล้วนะคะ
อุ้ยขอโทษครั้งที่สอง
โหจริงนะ
ไม่ได้เล่นสงกรานต์ไม่สนุกหรอกพี่ไปเล่นสงกรานต์มาสนุกมากเพื่อน่ฝูงเยอะ
ใช่ ใช
อุ้ยพี่บีเป็นอะไรคะ
โอ้ย บี
ครับ
เป็นอะไรคะเนี่ยอุ้ยสู้ๆมานี่พี่ประคองค่ะพี่ประคองนั่งค่ะนั่งค่ะนั่งนั่งนั่งตรงนี้ตรงนี้
อ๋อฝากครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อากาศมันร้อนเหลือเกินครับผมครับ
แม่ตรงนี้อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นั่ง
โอ้
มีเผลอด้วยนะเนี่ย
ครับพี่ครับอ๋อ
อยากเป็นพรมอยากเป็นพรม
มีเคลิ้มมีเคลิ้ม
ครับ
อุ้ย
อะไรครับครับมีอะไร
พี่บี ไปทำอะไรกับหน้ามันนะคะทำไมหน้ามันแดงๆ
ทำไมฮะ
จริงด้วย
มันดูแบบใช่
หน้าแดงเหรอจริงเหรอจริงเหรอฮะ
ดูแดงไม่ไหม้อะ
หน้าแดงเป็นกวนอูแตกทับเลยเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
บี
ครับ
ไม่เอานะคนกันเองทั้งนั้นไม่ต้องมาอายพี่หรอกอายพี่หน้าแดงเลยเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ได้อายหน้าแดงครับพี่คือช่วงสงกรานต์เนี่ยผมไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่รอบคูเมืองมาเลย
คะ อ๋อ
ตากแดดเลยโอ้จัง
ไปเล่นกับใครอ่ะ
โอ้ยน้องชมพู่น้องอ้ำน้องเมย์น้องเชอรี่น้องเปิ้ล
โอ้ย เล่นสงกรานต์กับสาวๆวันเดียวนี่นะหน้าขนาดเนี้ย
น้องกิฟต์น้อง วันละคนพี่
นั่นไงโอ้โหสมควรแล้วล่ะ
สมควรแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่มีวิธีพี่บอกให้เคล็ดลับ
ครับ ทำไงครับทำไงครับทำไงครับ
อยากรู้เปล่า
อยากรู้ครับเครียดมากเลย
หอมทีนึง
หอม
ทำไง
มีกระเทียมเอาได้ไหมครับพี่
แน่ สูตรเนี่ยมันมาจากคุณทวด
ฮะ
ได้
คุณทวดนี่ไหลมาถึงคุณยายแล้วคุณยายเนี่ยตกมาถึงคุณแม่แล้วคุณแม่นี่ยังไม่มาถึงพี่นะไปถึงคุณป้าก่อน
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับผม อ๋อเหรอฮะ
เอาย้อน
อ๋อ
พอ
กลับขึ้นไป
ไปป้า
คุณป้า
ทำไมเนี่ย
ก่อน
เสร็จแล้วก็มาคุณน้า
นี่พอเถอะนี่
อ๋อ
โอ้โหกว่าจะถึงเธอเนี่ยสามชาติผ่านไปแล้วนะเนี่ย
เออ
เนี่ยกำลังจะบอกว่ามาถึงจอยแล้วเนี่ย
ครับผมคือมันคือ
พอมาถึงจอยเสร็จเดี๋ยว
มี
อะไรพี่
บอกเคล็ดลับ
อะไรมั้ง
ครับคืออะไร
มีน้ำมะนาวนะบีบ
เอามะนาวมาบีบ
เอาแต่น้ำมาบีบนะเสร็จแล้วเราก็เอาดินสอพองนี่แหละมาคนๆกันแล้วก็มาพอกหน้าเอาพอกหนาๆเลยนะ
อ๋อครับ ครับ
อุ้ยพี่จอยคะ
อ๋อช่วยได้เหรอครับ
ช่วยได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะก็หน้าไหม้เพราะแดดอะแล้วถ้าโดนน้ำมะนาวซึ่งมันเป็นกรดมันจะเป็นอะไรอีกไหมคะไม่รู้
อ๋อสูตรธรรมชาติสูตรสมุนไพร ฮะ โอ้แสบแสบใช่มะนาวโอ้โห
อุ้ยไม่ได้
เอว่าเอาอย่างนี้ถ้าหน้าไหม้โดนแดดสงกรานต์แบบนี้อยากหายนะคะไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
เอายังไงครับ เออ เครียดเลยเครียดเลย ฮะ คุณหมอช่วยได้เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอมินเมธชนันแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ
หลังจากที่เวลาเราโดนแดดที่จัดๆเป็นเวลานานนะคะผิวหนังก็จะเกิดอาการไหม้เกรียมนะคะ
ครับ
จะมีอาการแดงได้นะคะ
อืม ไม่น่าล่ะครับคุณพี่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็จะเกิดอาการได้ง่ายกว่าผิวประเภทอื่นนะคะ
ครับ
วิธีการรักษานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ
ครับ
เราต้องหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกรดเป็นด่างสูงนะคะ อย่างเช่นพวก
เช่น
กรดผลไม้หรือว่ากรดวิตามินเอหรือพวกยา
อืม
อ๋อ
สิวต่างๆนะคะ
อ๋อนี่ห้ามเลยใช่ไหมฮะ
มะนาวไม่ได้นะคะ
ห้ามเลย
อ๋
มะนาวไม่ได้ไม่ได้
มะนาวยิ่งไม่ได้เลยค่ะ
อ ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะคะ
โอ้
ค่ะ
เราควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ให้ความชุ่มชื้นสูงนะคะค่ะเพื่อบรรเทาอาการแดง
อ๋อ ครับ
บรรเทาอาการร้อนนะคะ
อ๋อ
ก็ห้ามใช้อะไรที่เป็นกรดเป็นด่างชะลอไปก่อนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช้กันแดดเยอะ
ใช่
แต่ว่าหน้าแดง ที่เกิดจากเจอคนถูกใจอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมีวิธีรักษาไหมครับ
ๆเออ
อ๋ออันนี้พี่จิ้มก็ต้องลองนึกถึงหน้าภรรยาเวลาโกรธดูนะคะ
เออเป็นยังไงล่ะคะ
อุ้ย
นั่นแหละค่ะ
โอ้โห หายฉับพลันเลยครับ
อ๋อ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกความสวยเป็นไปได้
ดูดีได้อีก